สวัสดีค่ะ วันนี้ปอก็จะมาชวนทำขนมปังเนยสดนะคะ แบบทาหน้าด้วยเนยแล้วก็โรยน้ำตาลนะคะ ปอต้องขอบคุณสูตรจากแม่บ้านสเปนนะคะ แล้วก็แต่ปอจะดัดแปลงการขึ้นรูป เอาน้องมาถักเปียค่ะ จะได้น่ารักมากขึ้นเนาะค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาตวงแป้งกันก่อนนะคะ เริ่มจากแป้งขนมปังค่ะ เดี๋ยวปริมาณปอจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ตามด้วยแป้งเค้กค่ะ ตามความรู้ส่วนตัวของปอนะคะ ปอว่าส่วนผสมที่ผสมแป้งขนมปัง กับแป้งเค้กจะได้รสสัมผัสที่นิ่มขึ้นค่ะ นุ่มนิ่มเขาจะไม่แข็งมาก ถ้าเป็นแป้งขนมปังล้วนๆ ก็จะบางคนก็จะไม่ชอบ จะรู้สึกว่าแน่นไปค่ะ ตามด้วยแป้งเค้กค่ะ ถ้าใครไม่มีแป้งเค้กก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลใส่ข้างเดียวกับเกลือนะคะ ด้านในก่อน ตามด้วยยีสต์ค่ะ ยีสต์ใส่ด้านนอกนะคะ ด้านที่ตรงข้ามกับเกลือค่ะ เพราะว่าปอไม่ต้องการให้ยีสต์กับเกลือผสมกันนะคะ คนส่วนผสมให้ทั่วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเจอกันโดนกันก่อนแล้วยีสต์จะทำงานได้ไม่ดีค่ะ พอส่วนผสมของแห้งเข้ากันทุกอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะใส่ของเหลวค่ะ ทำให้เป็นหลุมตรงกลางก็ได้ค่ะ ของเหลวจะมีวิปครีมนะคะ ในสูตรของคุณป๊อปช่องแม่บ้านสเปนนะคะ จะบอกไว้ว่าให้เพื่อนๆใส่วิปปิ้งครีม นมผงหรือคอฟฟี่เมทก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ที่ตัวเองมีนะคะ ปอมีวิปครีมอยู่ติดบ้านก็ใส่ไป 2 ช้อนชาค่ะ นมอุ่น นมอุ่นปอไปเข้าไมโครเวฟประมาณ 30 วินาทีนะคะ เพื่อนๆลองเอานิ้วจุ่มลงไปก็ได้ค่ะ ถ้ารู้สึกแบบ ร้อนพอทนได้ใช้ได้ แต่ถ้าร้อนมากเกินไปจะทำให้ยีสต์ตายได้นะคะ อันนี้เพราะว่าอุ่นๆกำลังได้นะคะ ต่อไปตามด้วยน้ำอุ่นค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนจน ไม่มีฝุ่นแป้งติดขอบโถนะคะ วานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ ตามสูตรใช้เป็นผงแบบผงนะคะ แต่ปอไม่มีปอก็เลยใช้แบบน้ำ เพราะปกติใช้แบบเป็นน้ำทำเค้กเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรนวดมือนะคะ ของเหลวจะน้อยหน่อย เพราะว่าถ้าของเหลวเยอะ จากที่ปอสังเกตดูนะคะ ถ้าของเหลวเยอะก็จะทำให้นวดยาก แล้วก็ เวลานวดก็จะเละติดมือค่ะ แต่ขนมปังก็ยังคงความนิ่มอร่อยอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะสู้ เราเอาไป แป้งไปตีด้วยเครื่องไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตีเครื่องเขาใช้เครื่องทุ่นแรงมันจะ แรงเขาจะดีกว่านะคะ ดีกว่าเรานวดมือเนาะ ค่ะ แป้งเริ่มไม่ติดโถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอามานวด ที่เสื่อกันต่อนะคะ จากสูตรขอปรับเพิ่มนมกับ น้ำนะคะ อีกอย่างละ10 มิลลิลิตรนะคะ เพราะว่ารู้สึกแป้ง ที่อังกฤษนี้ดูดซับน้ำได้ไม่ค่อยดีค่ะ พอนวดแล้วมันแห้งไป เราก็เติม เราบวกลบจากสูตรได้นิดหน่อยนะคะ อย่าเพิ่มมาก เพิ่มมากก็จะเละไป แต่ถ้า น้อยไปแป้งก็จะแข็งค่ะ ก็ค่อยเติมของเหลวได้ค่ะ สังเกตดูจากลักษณะแป้งค่ะ ใช้อุ้งมือตรงนี้ค่ะ ดัน ดึงเข้าหาดึงแป้งเข้ามาแล้วก็ดันออกไป ดึง แล้วก็ดันค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าอยากให้แป้งเป็นฟิล์มไว้ก็ฟาดบ้างก็ได้ค่ะ ฟาดบ้างสลับกับนวดค่ะ จนขึ้นฟิล์มบางๆนะคะ พอนวดไปสักพักก็ใส่เนยนะคะ พอแป้งเข้ากัน ใส่เนยเสร็จแล้วนวดต่อค่ะ สูตรนี้นวดไม่นานนะคะ แต่ปอไม่ได้จับเวลาให้ เพราะว่า กำลังการนวดมือของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวปอจะลองขึงให้ดูนะคะ นวดจนพอได้เป็นฟิล์มบางๆ เป็นอิลาสติกค่ะ ไม่ขาดง่าย พอขึงได้นะคะ จะมีขาดบ้างค่ะ แต่พอขึงได้เป็นฟิล์มนะคะ ก็พอละค่ะ แล้วก็รวบน้องโดเขาให้เป็นก้อนกลมไว้ค่ะ เราจะพักไว้ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่บางประเทศเนาะ ช่วงนี้อังกฤษอากาศไม่ค่อยหนาว พุแป้งขึ้นไวค่ะ ถ้าที่ไทยก็อาจจะ 45 นาทีก็ขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ ถ้าซีเรียสเรื่องน้องโดจะติดก้นชามนะคะ ก็ทาเนยหรือน้ำมันได้เล็กน้อย ไขมันจะช่วยให้แป้งโดไม่ติดถ้วยนะคะ หาอะไรคลุมไว้ค่ะ คลิงฟิล์มหรือว่าจานก็ได้มาปิดไว้ กันหน้าน้องแห้งนะคะ พอครบเวลาพักแป้งนะคะ แป้งขึ้นอีกเท่าตัว ก็จะมาตัดแบ่งกัน เช็คดูนะคะ ถ้ากดแล้วแป้งไม่เด้งตามมือ แสดงว่าใช้งานได้แล้วค่ะ กดไล่ลมไล่แกะแป้งมันนะคะ ก็จะตัดแป้งเป็น 8 ชิ้นนะคะ ชิ้นละประมาณ 60 กรัม แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งก็กะเอาได้ค่ะ ให้ทบไปด้านหลังนะคะ รวบโดให้หน้าเขาตึงค่ะ แล้วก็ขึงไปกับโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวบใช้มือสองมือประคอง จะทำให้ทรงสวยกลมค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ให้แป้งคลายตัว 15 นาทีนะคะ เวลาชั่งแป้งนะคะ เราก็ไม่ต้องซีเรียสมาก ประมาณบวกลบประมาณ 60 ถึง 63 ได้ค่ะ อันนี้ 65 เยอะไปค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ รวบไว้ด้านหลัง เอาเศษเขารวบ เอาเศษเขาใส่ไว้ข้างใน ก็คลึงให้กลม ใช้สองมือประคองรวบให้หน้าเขาตึงค่ะ เรียงแป้งตามลำดับนะคะ แล้วเวลาเราขึ้นรูปก็ขึ้นรูปตามลำดับที่เราพักแป้งไว้ค่ะ ก้อนไหนพักก่อนก็ขึ้นรูปก่อน หาผ้าหรือฟิล์มนะคะ คลุมไว้ พักแป้ง 15 นาทีค่ะ ครบเวลา 15 นาทีนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปกัน ตบไล่ลมไล่แก๊สก่อนนะคะ รีดโดให้เป็นวงรีนะคะ ให้เป็นยาวๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักเปียกัน พยายามรีดแป้งให้สม่ำเสมอนะคะ เวลาอบออกมา เนื้อขนมปังจะฟูสวยเท่ากันค่ะ ประมาณนี้แล้วก็กรีดเว้นปลายไว้หน่อยนะคะ ก็สลับเส้นไปมาเหมือนเราถักเปียค่ะ เก็บปลายด้วยนะคะ เพราะเวลาอบออกมาปลายจะได้ไม่อ้าค่ะ จะได้ดูสวยงามค่ะ รอบได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปอทำให้ดูอีกทีนะคะ ตบๆไล่ลม แล้วก็รีดแป้ง ความยาว เดี๋ยวปอจะ วัดให้ดูนะคะ เมื่อกี้กะเอาน่าจะประมาณ 16 เซนติเมตรค่ะ ยาว 16 กว้างประมาณ 4 ค่ะ กลับด้านนะคะ เอาด้านที่เรียบขึ้น 16 กว้าง 4 กรีด 3 เส้น เท่าๆกันค่ะ ก็ถักเปียค่ะ เปียเก็บปลายค่ะ ทำแบบนี้จนหมดค่ะ ทา egg wash ก่อนเข้าอบนะคะ egg wash คือไข่ไก่ 1 ฟอง แล้วก็ผสมกับน้ำ ผสมกับนมค่ะ นมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพอค่ะ ทาเพื่อที่จะให้หน้าขนมปังของเรามีสีสวยขึ้นนะคะ ชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งด้วยค่ะ เวลาอบออกมาสีก็จะสวยค่ะ ก่อนนำขนมปังเข้าอบนะคะ ปอก็วอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ 10 นาที ปอใช้ไฟ 180 องศา อบนานประมาณ 15 นาทีนะคะ หรือจนกว่าขนมปังจะสุก ถ้าได้หน้าขนมปังที่เราต้องการแล้ว ก็ เอาฟอยล์คลุมได้นะคะ สี หน้าของน้องจะได้ไม่เข้มมากค่ะ ขนมปังเย็นแล้ว เรามาทาเนยและคลุกน้ำตาลกันนะคะ ทาเยอะๆเลยค่ะ ก็คลุกน้ำตาล เสร็จแล้ว น้องน่าทานไหมคะ เดี๋ยวปอจะลองฉีกให้ดูนะคะ น้องนุ่มน่าทานอยู่ค่ะ มันเยื่อเป็นใยอยู่เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ กดให้ดู อ๋อ ขอโทษ ทำหล่น สำหรับคลิปนี้ปอก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย